สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน มีคุณผู้ชมหลายท่านค่ะอยากจะซื้อต้นไม้มาปลูกนะคะ แต่ว่าการปลูกต้นไม้นั้นก็ต้องอาศัยปัจจัยหลายๆอย่าง จึงจะทำให้ต้นไม้ของเรามีชีวิตอยู่รอดได้ คุณผู้ชมหลายท่านที่อยากจะปลูกต้นไม้ลองฟัง 5 ข้อนี้ดูก่อนค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าเรายังไม่มี 5 ข้อนี้พร้อม ก็อย่าเพิ่งซื้อต้นไม้มาปลูกนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้ต้นไม้ของเราตายได้ ข้อแรกที่เราต้องคำนึงถึงก็คือพันไม้หรือต้นไม้ที่เราจะปลูกค่ะ ต้องเป็นสายพันธุ์ที่คุ้นชินกับสภาพอากาศของบ้านเรานะคะ บางท่านเห็นต้นไม้ค่ะที่มีความสวยงาม อาจจะมีใบสีนะคะที่สวยสะพรั่ง แต่บางทีต้นไม้เหล่านั้นก็เหมาะกับประเทศเพื่อนบ้านหรือว่า ภูมิภาคที่อากาศไม่เหมือนกับบ้านเรานะคะ อย่างบางท่านค่ะอยากจะปลูกสตรอเบอรี่นะคะในพื้นที่ที่มีอากาศแห้งแล้ง แต่ปรากฏว่าต้นไม้ของเราค่ะต้องการอากาศที่หนาวเย็น ก็ไม่สามารถที่จะนำมาปลูกได้ ในที่สุดก็จะทำให้ต้นไม้ของเราตายได้ หรือแม้กระทั่งต้นไม้ที่เป็นสายพันธุ์ของเมืองหนาวนะคะ เขาก็ชินกับ อากาศที่ค่อนข้างจะหนาวเย็น แต่เมื่อเรานำมาปลูกในบริเวณที่อากาศร้อนบ้านเราแบบนี้ค่ะ ก็ทำให้ต้นไม้เขาไม่อาจจะมีชีวิต และสุดท้ายก็ลากลับบ้านเก่าไปค่ะ ข้อที่2ที่เราต้องคำนึงถึงก็คือ ต้องรู้จักแล้วก็เข้าใจธรรมชาติของต้นไม้ที่เราจะปลูกนะคะ ว่าดินเขาต้องการดินแบบไหน จะเป็นดินร่วนดินทราย ต้องการดินโปร่ง หรือต้องการวัสดุปลูกที่ไม่ต้องใช้ดินมากนัก นอกจากนั้นก็จะต้องคำนึงถึงเรื่องปุ๋ยค่ะ ว่าจะใช้ปุ๋ยอะไรให้ความถี่ในการใช้ปุ๋ยที่เท่าไหร่ แล้วก็ใช้ปุ๋ยในสูตรระดับไหน แสงแดดต้องการแสงมากน้อย หรือว่าแสงปานกลาง หรือว่าแสงตลอดเต็มวัน แล้วก็น้ำต้องการมากน้อยเพียงใด บางต้นนะคะเขาก็ต้องการน้ำมาก แต่บางต้นก็ต้องการน้ำน้อยค่ะ นานๆรดทีนึงก็ได้ ซึ่งถ้าหากว่าเรารู้จักแล้วก็เข้าใจธรรมชาติของต้นไม้ที่เราจะปลูก ก็จะทำให้ต้นไม้ของเรามีการเจริญเติบโต แล้วก็มีชีวิตอยู่รอดได้นะคะ สำหรับข้อที่3ก็คือเรื่องของราคาค่ะ อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ ลองดูแล้วก็ตรวจสอบราคาจากหลายๆร้านหลายๆที่ดูก่อน เพราะว่าต้นไม้อาจจะเป็นต้นไม้ชนิดเดียวกันประเภทเดียวกัน แต่ว่าราคาแตกต่างกันมาก ราคาของบางร้านก็สูงมากค่ะ แต่ว่าราคาบางร้านก็ต่ำกว่า ซึ่งบางทีถ้าหากว่าเราได้ตรวจสอบหลายๆร้าน เราก็อาจจะได้ต้นไม้ในราคาที่เหมาะสมนะคะ ส่วนข้อที่4ก็คือในเรื่องของสถานที่ค่ะ สถานที่ในการปลูกต้นไม้ไม่จำเป็นจะต้องมีที่ใหญ่โตหรือกว้างมากมายนักนะคะ แต่สถานที่ก็คือเราสามารถที่จะปลูกเลี้ยงแล้วก็ดูแลต้นไม้ของเราได้ อาจจะเป็นบริเวณที่จำกัดพอเหมาะกับต้นไม้หรือกระถางที่เราปลูกนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเราจะปลูกในบริเวณที่ มีความเหมาะสมสำหรับเราจะเป็นตรงไหนในพื้นที่ที่เราต้องการปลูกก็ย่อมทำได้ค่ะ และข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายค่ะ เราต้องมีเวลาดูแลเอาใจใส่เขานะคะ ต้นไม้ทุกต้นค่ะต้องการความรักต้องการเวลา แล้วก็ต้องการการดูแลเอาใจใส่จากผู้ที่เป็นเจ้าของ เราก็จะต้อง take care ต้นไม้ของเราด้วยนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเรามีเวลาดูแลเขา เขาก็จะมีการเจริญเติบโตได้อย่างเต็มที่แล้วก็งดงามค่ะ ทั้งหมด 5 ข้อนี้เมื่อเราตรวจสอบแล้วเรามีความพร้อมในทุกข้อ ก็ลงมือลุยปลูกต้นไม้กันได้เลยค่ะ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีความสุขกับการปลูกต้นไม้ที่เรารักด้วยนะคะ และเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปวิดีโอในครั้งถัดไป ก็อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามกันไว้ค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดกันนะคะ ท้ายนี้ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่กรุณาเข้ามาติดตามรับชมค่ะ